ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยลังเลสงสัยเวลาต้องช่วยเหลือใครสักคนบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เมื่อ episode ที่แล้วนะฮะผมได้มีการเกริ่นๆนะครับพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะซึ่งผมเนี่ยนึกถึงนะครับตอนที่ผมพูดถึงเรื่องราวของการเล่นแบดนะฮะหรือว่าการซ้อมแบดมินตันนะครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีชื่อว่าสิ่งที่ disney land สอนฉันนะครับโดยหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณฮิโรชิคามาตะแล้วก็แปลโดยดร.จารุนันทนสารสมบัติ หนังสือเล่มนี้นะฮะผมต้องบอกเลยนะฮะว่าหลังจากที่ผมอ่านจบนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไปรีวิวหนังสือเล่มนี้นะฮะไปเขียนว่าผมรู้สึกกับหนังสือเล่มนี้ยังไงนะฮะผมก็ไปเจอข้อความนะฮะที่คนที่ได้เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนผมนะครับแล้วก็ได้มารีวิวเอาไว้นะฮะซึ่งข้อความที่เขาเขียนนะฮะมันโดนใจผมมากๆเลยเพราะว่าเขาเขียนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ไม่น่าอ่านเลยนะฮะเป็นหนังสือที่ออกแบบปกได้แย่มากนะครับผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาว่าร้ายนะฮะหรือว่าจะหมิ่นประมาทแต่อย่างใดนะครับแต่ความรู้สึกตอนแรกคือมันเหมือนหนังสือเรียนจริงๆนะฮะมันเหมือนแบบหนังสือแบบเรียนเลยนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยนะฮะ รูปเล่มมันนะครับรูปประกอบมันน่ารักมากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่านง่ายนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็อ่านจบได้แบบง่ายๆตัวหนังสือใหญ่อ่านสบายนะครับสิ่งที่มีคุณค่ากว่านั้นนะฮะก็คือเนื้อหาในหนังสือนั่นเองนะครับอย่างที่คำโปรยบนหนังสือเขาบอกเอาไว้เลยนะฮะว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้เราทุกคนอยากมอบความสุขให้กับคนอื่นบ้างเพราะฉะนั้นนะฮะผมอ่านแล้วนะครับผมมีความสุขกับหนังสือเล่มนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นการมอบความสุขให้กับผู้ฟังพอดแคสต์รายการเอาดีเข้าตัวทุกคนบ้างนะฮะส่วนเนื้อหาเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้นะฮะเล่าในมุมของผู้เขียนนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าเป็นประสบการณ์ของเขาเองนะฮะในการที่เขาได้ทำงานที่ disney แลนด์โตเกียวนะฮะโดยทำหน้าที่เป็น Night Custodial นะครับหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ทำความสะอาดรอบดึกคนแรกของโตเกียว disney แลนด์เลยนะฮะแล้วก็ได้กลายมาเป็น supervisor ควบคุมคุณภาพการบริการรวมถึงยังเป็นผู้ฝึกสอน staff ฝ่าย Disney University นะฮะซึ่งเป็นฝ่ายการศึกษาของ disney land อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะฮะเขาบอกนะครับว่า disney land เนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะฮะในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าเป็นพระเจ้าจริงๆแล้วเขาก็ไม่เรียกลูกค้าว่าลูกค้าด้วยนะฮะเขาเรียกว่า guest นะครับส่วนตัวของพนักงานทุกคนเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น cast นะฮะเพราะทุกคนที่เข้ามาอยู่ใน disney แลนด์นะฮะที่ทำงานใน disney แลนด์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนต้องสวมบทบาทนะฮะต้องแสดงโชว์ตลอดเวลาเพราะว่าต้องแสดงว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับลูกค้าหรือว่า guest ทุกคนที่ได้เข้ามาสัมผัส disney แลนด์ โดยเรื่องราวในเล่มนะฮะเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับ cast นะครับหรือว่าพนักงานหลายๆคนที่คุณคาเนดะนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาได้รับหน้าที่ในการเป็น supervisor นะครับบางเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างจะประทับใจมากๆนะฮะแล้วก็ให้เห็นนะครับว่ากว่าที่พนักงานคนหนึ่งของ disney แลนด์เนี่ยจะกลายเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการให้บริการแบบนี้เนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะฮะมันมีเรื่องที่ทำให้พนักงานเหล่านั้นเนี่ยหลายคนตัดใจนะฮะที่จะเลิกให้บริการหรือว่าเลิกที่จะเป็นพนักงานของ disney แลนด์ไปหลายต่อหลายครั้งเลย อย่างเรื่องราวหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพนักงานที่ทำงานค่อนข้างจะดีเลยนะฮะแล้วก็ทำงานที่ disney แลนด์เนี่ยมา2ปีแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะฮะเขารับหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องของการจัดหาตั๋วนะครับหรือว่าซื้อตั๋วนั่นเองนะฮะให้กับลูกค้าที่มาเยี่ยมชม ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งนะฮะคุณคาเนดะเนี่ยเขาก็ได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุนะฮะที่ลูกค้าที่จะมาเยี่ยมชมเนี่ย นะครับโวยวายนะฮะแล้วก็พูดจาด่าทอพนักงานอยู่ที่บริเวณจุดขายตั๋วนะครับซึ่งพอเดินมาถึงนะฮะก็ปรากฏว่าลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยได้กลับบ้านไปแล้วนะฮะโดยตัดสินใจที่จะไม่เข้าเยี่ยมชม disney แลนด์ หลังจากนั้นนะคุณคาเนดะก็เลยไปถามพนักงานคนนั้นนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพนักงานก็เล่านะฮะว่า ครอบครัวนี้นะฮะมากัน3คนมีพ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับซึ่งตามกฎแล้วเนี่ย disney แลนด์จะให้เด็กที่อายุไม่ถึง3ขวบเนี่ยได้เข้าชมฟรีนะครับ ปรากฏว่าครอบครัวนี้เนี่ยก็มาซื้อตั๋วเฉพาะคุณพ่อกับคุณแม่นะครับแล้วก็บอกว่าเด็กนะฮะที่มาด้วยกันเนี่ยอายุยังไม่ถึง3ขวบนะฮะก็จะขอใช้สิทธิ์เข้าฟรี แต่ว่าเด็กผู้หญิงที่ขายตั๋วคนนี้นะฮะมองยังไงนะครับเขาก็รู้สึกว่าเด็กที่มากับครอบครัวนี้นะฮะอายุต้องเกิน3ขวบแน่ๆเพราะว่าเธอเองนะฮะก็มีหลานนะครับซึ่งหลานของเธอเนี่ยอายุ3ขวบนะฮะซึ่งตัวเล็กกว่านี้เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าครอบครัวนี้จะต้องซื้อตั๋ว3ใบนะครับเป็นตั๋วผู้ใหญ่2แล้วก็เด็ก1นั่นทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ของเด็กคนนี้นะฮะโกรธมากนะฮะแล้วก็บอกว่าทำไม disney land นะฮะถึง พูดกับลูกค้าแบบนี้ไหนบอกว่าเป็นสถานที่ที่ให้บริการระดับยอดแต่กลับคลางแคลงสงสัยนะฮะในตัวของลูกค้าเพราะฉะนั้นนะฮะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นนะฮะว่า อยากจะให้มี Service Mind นะฮะหรือว่าใจบริการที่บริสุทธิ์กว่านี้ถ้าเกิดอยากรู้ว่าการให้บริการที่บริสุทธิ์เป็นยังไงให้ไปเยี่ยมชมที่ร้านราเมงของเขาเสร็จแล้วก็วางนามบัตรทิ้งเอาไว้ ตอนนั้นนะฮะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะฮะเพราะว่าเขาได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องจนกระทั่งคุณคาเนดะเนี่ยมาบอกกับเขานะฮะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าการไม่ไว้ใจลูกค้าเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของการบริการที่ไม่ดี หลังจากนั้นนะฮะพอมีโอกาสที่เป็นวันหยุดของเธอนะฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะไปยังร้านราเมงของลูกค้าคนนี้นะครับ เมื่อไปถึงนะฮะเธอก็ค้นพบความจริงหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เด็กผู้หญิงคนนั้นนะฮะอายุ3ขวบจริงๆนะครับรวมถึงการให้บริการของเจ้าของร้านราเมงนะฮะที่แม้แต่ให้บริการตัวเธอเองนะครับรวมถึงให้บริการแขกในร้านนะครับซึ่งมีบางคนเนี่ยพยายามที่จะกินแล้วชักดาบนะฮะแต่ว่าพอเจ้าของร้านจับได้นะครับเจ้าของร้านเนี่ยก็ถามผู้ชายคนที่จะชักดาบนะฮะว่าทำไมถึงไม่จ่ายตังค์ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเขาตกงานนะแล้วเขาก็ยังหางานทำไม่ได้ นั่นทำให้เจ้าของร้านบอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีงานทำนะฮะมื้อนี้เนี่ยเขาให้กินฟรีแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่หางานได้ค่อยมาจ่ายเงินก็ได้ นั่นทำให้ผู้หญิงที่ทำงานที่ disney land คนนั้นนะฮะตกใจนะครับแล้วก็ถามเจ้าของร้านราเมงไปนะฮะว่าทำไมถึงไว้ใจลูกค้าคนนี้ทำไมถึงคิดว่าเขาไม่ได้โกหกนะฮะว่าเขาเนี่ยยังหางานไม่ได้เพราะนั่นเนี่ยเป็นคำโกหกที่ง่ายดายมากๆเจ้าของร้านก็ตอบไปนะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่มั่นใจนะฮะไม่เชื่อใจในตัวลูกค้านะครับแล้วก็ลงโทษเขาจะเสียลูกค้าคนนั้นเนี่ยไปตลอดกาลแต่ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อใจนะฮะเขาอาจจะได้ลูกค้าคนนั้นเนี่ยกลับมาเป็นลูกค้าประจำตลอดชีวิต ซึ่งถ้าเกิดว่าผลมันไม่ออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโกหกกับเขานะครับ สิ่งที่เขาเสียอย่างมากก็แค่ราเมงชามเดียว แต่ว่าเขากล้าที่จะเดิมพันนะฮะเขากล้าที่จะไว้ใจลูกค้าคนนั้นเพราะเขาเชื่อว่า ผลประโยชน์นะฮะหรือว่าความเสี่ยงนั้นเนี่ยมันคุ้มนะฮะที่เขาจะไว้ใจ วันนั้นเองนะฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็เลยเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเธอเองด้วยนะฮะเพราะว่าการไปเยี่ยมร้านราเมงครั้งนั้นนะฮะมันทำให้เธอนึกถึงร้านราเมงของคุณพ่อของเธอเองซึ่งเธอเนี่ยหนีออกจากบ้านมา2ปีแล้วนะครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเนี่ยกลับไปยังร้านราเมงที่เป็นบ้านเกิดของเธอเองนะฮะแล้วก็ได้เจอคุณพ่อแล้วก็ได้ค้นพบความจริงหลายอย่างเลยนะฮะที่เป็นปัญหาเป็นปมปัญหาระหว่างเธอกับคุณพ่อซึ่งสุดท้ายนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันก็เฉลยนะฮะมันก็จบแบบ happy ending นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เรียบง่ายแบบนี้นะฮะแต่ว่าระหว่างที่อ่านไปเนี่ยมันมีเรื่องของจุดไคลแม็กซ์นะฮะหรือว่าจุดพลิกผันเนี่ยหลายต่อหลายจุดเลยนะฮะทำให้ผมเนี่ยวางไม่ลงเลยทีเดียว นั่นก็เป็นเรื่องราวจากบทบทหนึ่งนะฮะในหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งที่ disney land สอนฉันนะฮะซึ่งผมเองนะฮะพออ่านแล้วก็นึกถึงเรื่องราวของตัวเองหลายเรื่องเลยนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราจะช่วยเหลือนะฮะเด็กที่มาขายพวงมาลัยนะครับมาขายขนมตามโต๊ะตามร้านอาหารต่างๆที่เราเข้าไปนั่งทานหลายครั้งเลยที่เวลาที่เราเนี่ยซื้อขนมจากเด็กเหล่านั้นนะครับเราก็จะเกิดความสงสัยนะฮะความคลางแคลงใจนะฮะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขา ลำบากจริงหรือเปล่านะฮะเขาเป็นขบวนการต้มตุ๋นมิจฉาชีพหรือเปล่าเด็กพิการบางคนเนี่ยเขาพิการจริงไหมหรือว่าเขาหุบแขนเข้าไปในเสื้อเฉยๆนะฮะ การทำแบบนั้นนะฮะการลังเลแบบนั้นเนี่ยบางครั้งมันทำให้เราไม่สบายใจนะฮะสู้เราเนี่ยตัดสินใจเชื่อเขาไว้ใจเขาไปเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาลำบากจริงนะฮะเขาพิการจริงสิ่งที่เราทำเนี่ยคือการต่อชีวิตให้กับเขานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่พิการจริงนะฮะสิ่งที่เราเสียไปนะฮะก็คือแค่เงินไม่กี่บาทนะฮะที่เราเนี่ยได้ขนมกลับมานะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ขนมกลับมาได้พวงมาลัยกลับมานะฮะเราได้อิ่มท้องนะฮะคิดแบบนี้เนี่ยน่าจะสบายใจกว่า เช่นกันนะฮะในหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตนะฮะอย่าไปคิดมากนะฮะแล้วก็การที่เราเลือกที่จะไว้ใจใครสักคนหนึ่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขใจกว่าในระยะยาวก็เป็นได้ครับ ในหนังสือเล่มนี้นะฮะยังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะฮะที่ผมอ่านแล้วเนี่ยน้ำตาคลอนะฮะคือปกติผมอ่านหนังสือเนี่ยน้ำตาไม่ค่อยไหลนะฮะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยอ่านแล้วมันตื้นตันนะฮะอ่านแล้วหัวใจฟูจริงๆนะครับถ้าเกิดใครนะฮะที่ชอบอ่านหนังสือนะครับลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูได้นะฮะแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ disney land สอนฉันเนี่ยมัน มีความสุขมากจริงๆครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนจาก Walt Disney นะฮะซึ่งปรากฏในหนังสือเรื่องสิ่งที่ disney land สอนฉันเขาบอกไว้ว่าการให้นั้นคือความสุขขั้นสุดยอด ผู้ใดหยิบยื่นความสุขให้แก่ผู้อื่นผู้นั้นจะได้รับความสุขและความอิ่มเอมใจในตนเอง อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.